พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าจันทร์เพ่งแจ้งบ่ทอแสงสุริเยตแสงกระบองหมื่นเล่มบ่ทอแจ้งแห่งเดือน คือจังแนวเรียนหล่อนบ่ปูนปานเฒ่าหญ้าเด็กน้อยหัวทางลาน บ่ปานเฒ่าหงผู้เดียวพี่น้อง ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรัก ทุกทุกท่านครับวันนี้กับผมชุมพรนามบุดดีครับ จากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามครับพี่น้อง วันนี้ก็มานำเสนอ รถไถคูโบต้า นะครับ เป็นรุ่น 36 แรงครับพี่น้องครับ รุ่น L3608 DT นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 2555 นะครับ เป็นรถไร่นะครับ เครื่องดีครับ เครื่องบ่เคยแกะ ครับมื้อนี้ฟ้าฝนกำลังสิมา <laughs> นะครับ เป็นช่วงของฝนแรก ของจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่กระท่วมกับวันที่ 4 3 หรือ 4 มีนาคม 2568 ครับพี่น้องครับ รถสีเดิมนะครับ รถสีเดิมเดิม นะครับ รถปี 55นะครับ สีอาจสีบอ อันปันไดแต่กระเดิมนะครับ ได้เดิม แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ ปี 55นะครับ เครื่องดี เครื่องเดิม เคย เปลี่ยนขัดมา ยางหน้า ก็ประมาณ 50-60%นะครับ ยางหลังก็ยังพอใส่ได้เลยครับพี่น้อง นะครับกระทะล้อสวย นะครับฝ้าห้องจักหน่อยนะครับพี่น้อง นะครับอาจสิรวบรัดจักหน่อยนะครับ สภาพ สวยครับ สภาพสวย นะครับ สภาพเดิมสวย หลังคาเดิมนะครับ ก็ตกเด้อฝนเลยให้พี่น้องได้เบิ้ง นั่นกัน ได้เบิ้งรถ ไถไปใส่ก่อนคันนี้ราคาอยู่ 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาท นะครับสีเดิมครับพี่น้อง รถสีเดิม ผ่านหลังเป็นตาสร้างนะครับ DH 225 E Pro กระทะสวยนะครับ รถทำงานได้อยู่ 3,300 ชั่วโมงนะครับ อ่ะน้องมิว ขึ้นมึง ฝนกะสิมานะครับ เครื่องนี่ดังมวนๆเลยครับพี่น้อง ไฟติดบ่ <coughs> ดังปันๆเลยนะครับ เดี๋ยวไฟตายเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับข้างหนึ่งมันอยาก <coughs> มั่วจะหน่อย สวยนะครับ199,000 บาทเอกสารครบนะครับปี2555นะครับ รถปี55เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เครื่องมวลครับเครื่องมวล ผ่านตัวนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างน้อยเนี่ย ตัวนี้มัน อ๋อเพิ่นสิใส่ท่อพญานาค มันมีตัวนั้นรับที่มันใส่ท่อพญานาคว่ะ ตัวนี้ก็บ่หักนะครับ ตัวนี้ไม่หัก แต่ว่าเพิ่นเอาตัวนี้มา สิมันฝากท่อพญานาค หรือว่าฝากอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่หักนะครับแต่มีเชื่อม เชื่อมเหล็กไว้ถ้าใส่ของนะครับ รถปี55ใครหรอครับพี่น้อง เครื่องมวล199,000 บาทเด้อพี่น้องครับ พี่น้องสนจิตสนใจอยากได้รถไปใส่ไปสอย ครับเอกสารครบ เดี๋ยวไฟท้ายข้างหนึ่งกับไฟตาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ พี่น้องสนใจ บ่หอนนะครับ เครื่องปันๆเลยครับพี่น้อง เครื่องปันๆ เงียบๆนิ่มๆนะครับ อาดัน ทดลองโฟวินพี่น้องเบิ้ง อย่างนั้นได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็น รถยอดนิยมนะครับ ตัวนี้ก้อนเอ็ดพีจักหน่อยนะครับพี่น้อง เครื่องดีครับ เงียบดีอยู่ 199,000 บาทครับพี่น้องครับ รถเดิมๆนะครับ <laughs> อยากเฝ้าจักหน่อยเด้อพี่น้องมือเนี่ย มันฝนมันสิตกครับ รถสวยรถเดิมนะครับ เบาะยังเดิม ไม่ขาด บ่ไอ้บ่ดันครับ เครื่องยังเดิมยังดีนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟท้ายตัวนี้ให้นะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ไฟตา ข้างหนึ่ง อันนี้คือเอาออกให้ก็ได้แล้วเนาะ บ่ได้หักได้ครับตัวนี้มันเชื่อมใส่ รับกับตัวนั้น สวยนะครับยางก็ถือว่าธรรมดานะครับยางกับบ่งามเลยครับธรรมดา แต่ดอกเยอะ สวยๆ ไม่ผุนะครับ บ่ผุบ่แมงครับ หลังคาบ่แตก 199,000 บาท ปี 55 เครื่องดีๆ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 062-825-5750 นะครับ 062-825-5750 นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง ผู้ให้เกียรติติดตามรับชมรับเบิ่งเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ หากพี่น้องสนใจก็โทรมาหากันนะครับเด้อ เบอร์โทรก็ 062-825-5750 ครับผม พ้อกันคลิปใหม่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ